ตู้เย็นถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในราวปี 1910 เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับมนุษย์เราในการแช่ของกินต่างๆ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าในสมัยโบราณนั้นมีการสร้างตู้เย็นมาตั้งแต่ราว 400 ปีก่อนคริสตกาลแล้ว และมันอยู่ในพื้นที่กลางทะเลทรายอันร้อนระอุ ซึ่งแม้ว่าจะมีหน้าตาไม่เหมือนตู้เย็นในปัจจุบัน แต่ก็ให้ความเย็นถึงขนาดที่สามารถเก็บน้ำแข็งได้ อีกทั้งยังไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาท และอับดุลจะขอนำทุกท่านไปรู้จักกับ Yakhchal ตู้เย็นโบราณอายุ 400 ปีก่อนคริสตกาลกันครับ 1. ตู้เย็นยักษ์กลางทะเลทราย Yakhchal เป็นห้องเย็นแบบโบราณที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องทำความเย็นแบบระเหย โครงสร้างเป็นรูปโดมเหนือพื้นดิน ภาษาเปอร์เซียมาจากคำว่ายักษ์ที่แปลว่าน้ำแข็ง และชาวแปลว่าหลุม มักใช้เก็บน้ำแข็ง แต่บางครั้งก็ใช้เก็บอาหารได้ด้วย พื้นที่ใต้ดินประกอบกับวัสดุก่อสร้างหนาทนความร้อนได้ หุ้มฉนวนที่พื้นที่จัดเก็บตลอดทั้งปี โครงสร้างเหล่านี้ส่วนใหญ่สร้างและใช้ในเปอร์เซีย หลายแห่งที่สร้างขึ้นยังคงยืนหยัดอยู่จนถึงปัจจุบัน 2. ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนคิดค้นขึ้น แต่วิศวกรชาวเปอร์เซียสร้าง Yakhchal ในทะเลทราย เพื่อจับและเก็บน้ำแข็งมานานกว่า 3,600 ปี จนกระทั่งระบบทำความเย็นไฟฟ้าเข้ามาแทนที่ในศตวรรษที่ 20 แม้ว่าน้ำจะขาดแคลนในอิหร่านเพราะอากาศแห้ง แต่วิธีนี้ใช้ได้ผลดี โดยเราสามารถพบ Yakhchal ได้ทั่วอิหร่านในพื้นที่ที่สภาพอากาศทำให้เกิดการแช่แข็งของน้ำแข็งในฤดูหนาว หรือบริเวณที่ทำน้ำแข็งและหิมะมาจากพื้นที่ภูเขาใกล้เคียง ซึ่งน้ำแข็งจะถูกใช้เป็นหลักในฤดูร้อนสำหรับการถนอมอาหารและเครื่องดื่ม และบางครั้งสำหรับทำความเย็นให้กับตัวอาคาร โครงสร้างเหล่านี้ยังสามารถทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ แม้กระทั่งในทะเลทราย 3. มันสร้างมาจากอะไรและมีหลักการทำงานอย่างไร กระบวนการนี้ต้องใช้หลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ส่งน้ำไปยังสถานที่ทำน้ำแข็ง ซึ่งชาวเปอร์เซียสร้างช่องน้ำใต้ดินที่เรียกว่า qanats ซึ่งน้ำจะไม่ระเหยในแสงแดด แต่ยังคงเย็นกว่า เพราะอยู่ใต้ดินเพื่อส่งน้ำจากบ่อน้ำขึ้นเนินไปยังสระน้ำที่มีลักษณะเหมือนพลาซ่า โดยมีกำแพงสูงบังร่มเงา ซึ่งน้ำตื้นจะกลายเป็นน้ำแข็งในคืนฤดูหนาว จากนั้นเก็บน้ำแข็งที่ได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วจึงจะนำมาเก็บไว้ใน Yakhchal ที่ซึ่งน้ำแข็งนั้นถูกทำให้เย็นโดยใช้การระบายอากาศตามธรรมชาติ เพื่อดึงอากาศเย็นเข้ามาและขจัดอากาศร้อน ตัว Yakhchal สร้างจากวัตถุที่ประกอบด้วยทราย ดินเหนียว ไข่ดาว มะนาว ขนแพะ และขี้เถ้าในสัดส่วนเฉพาะที่ทำให้ทนต่อการถ่ายเทความร้อน และน้ำนั้นไม่สามารถซึมผ่านได้ วัสดุนี้ทำหน้าที่เป็นฉนวนที่มีประสิทธิภาพมาก Yakhchal ส่วนใหญ่ที่พบมีความสูงประมาณ 15 เมตร และลึกประมาณ 5 เมตร ผนังโดมมีความหนาประมาณ 2 เมตร ที่ฐานหนา 0.5 เมตร ที่ด้านบนมีรูระบายอากาศ และในฤดูร้อนตัวโดมจะถูกคลุมด้วยฟางหนาเป็นชั้นๆ เพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดด คล้ายกับกองหญ้าขนาดมหึมา Yakhchal ใช้ประโยชน์จากความชื้นต่ำในภูมิอากาศแบบทะเลทราย ซึ่งส่งเสริมการระเหยของน้ำ ทำให้การทำความเย็นแบบระเหยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และส่งเสริมการระบายความร้อนอย่างรวดเร็ว และบางครั้งก็ติดตั้งbâdgir ซึ่งเป็นเครื่องดักลมหรือหอลมที่สร้างด้วยอิฐโคลนหรือโคลนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือทรงกลม โดยมีช่องระบายอากาศที่ด้านบนเพื่อให้อากาศเย็นลงผ่านแผ่นไม้ที่จัดวางในแนวตั้งภายใน น้ำหรือโครงสร้างด้านล่างbâdgirยังสามารถทำหน้าที่เป็นปล่องไฟ โดยปล่อยลมอุ่นออกจากด้านบน และดึงอากาศเย็นเข้ามาจากช่องเปิดฐานหรือช่องqanatsที่เชื่อมต่อกัน อากาศในqanatsจะถูกระบายความร้อนด้วยกระแสน้ำใต้ดิน ซึ่งบ้านหลายหลังในเมืองทะเลทรายมีระบบbâdgir 4. สามารถเก็บน้ำแข็งได้นานแค่ไหน McFadyen Research and Innovation Group ได้ทำการวิเคราะห์ด้านฟิสิกส์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบดูว่า Yakhchal ทำงานอย่างไร โดยการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ที่พัฒนาขึ้นในการออกแบบสถาปัตยกรรมร่วมสมัยพลังงานต่ำ สร้างแบบจำลองเชิงตัวเลขเพื่อจำลองการถ่ายเทความร้อนต่างๆ ที่ควบคุมกระบวนการสร้างน้ำแข็งและการเก็บน้ำแข็ง ทำให้พวกเขาสามารถประมาณปริมาณน้ำแข็งที่สามารถผลิตได้ และปริมาณน้ำแข็งที่สามารถคงอยู่ได้ไม่ละลาย ตลอดในระยะเวลา 1 ปี การศึกษานี้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประสิทธิภาพของโครงสร้างมวลความร้อนสูงมาก ผลการจำลองแสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ำแข็งทั้งหมดที่ผลิตในฤดูหนาว 1 ฤดู คือ 50 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเทียบเท่ากับปริมาตรน้ำแข็ง 3 ล้านก้อนในปัจจุบัน ใช้พื้นที่ประมาณ 20% ของขนาดของหลุมที่ฐานของโดมเก็บน้ำแข็ง Yakhchal จะเก็บน้ำแข็งไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็ต้องหยุดไม่ให้น้ำแข็งละลาย และถ้าดูอัตราการละลายน้ำแข็งภายในโดยพิจารณาจากปัจจัยหลายประการได้แก่ ตัวแปรสภาพอากาศ รวมทั้งอุณหภูมิและความเข้มของแสงแดด คุณสมบัติทางความร้อนของโครงสร้าง และวิธีจัดการของอาคารจะพบว่าเทคนิคการก่อสร้างแบบโบราณของ Yakhchal นั้น มีค่าการส่งผ่านความร้อนที่ 0.1 และค่ามวลความร้อนที่ 150 ซึ่งเทียบเท่ากับโครงสร้างสมัยใหม่ของคอนกรีต 100 มิลลิเมตร และฉนวนโพลิสไตรีน 400 มิลลิเมตร และการใช้เวลาประมาณ 1 ปีในการแพร่กระจายความร้อน 1 เมตร ซึ่งสำหรับการออกแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ มันคือการระบายความร้อนแบบ passive ส่วนเทคนิคการก่อสร้างผนังนั้นมีความสามารถในการทำความเย็นที่สูงกว่าที่คาดไว้ หลุมเก็บน้ำแข็งจะเริ่มเต็มในเดือนมกราคม และน้ำแข็งเพียงประมาณ 20% จะละลายหายไปภายในเดือนกันยายน จากการศึกษาหน้าที่และประโยชน์ของตัวโดมในการรักษาน้ำแข็งพบว่าโดมนั้นทำหน้าที่เป็นที่บังแสงอาทิตย์ที่ดีเยี่ยม และมีประโยชน์ในการระบายความร้อนที่ชะลออัตราการละลายของน้ำแข็งสำหรับช่องระบายอากาศด้านบน นอกจากการระบายความร้อนแล้วยังเป็นไฟหลังคาขนาดเล็ก ที่จะปล่อยให้แสงแดดส่องเข้ามาภายในที่มืด เพื่อป้องกันการมองไม่เห็นและลื่นจนเป็นอันตรายได้เวลาเข้ามาดึงน้ำแข็งออกจากหลุมในช่วงฤดูร้อนอีกด้วย น้ำแข็งที่สร้างและเก็บไว้ใน Yakhchal นั้นใช้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงวันที่อากาศร้อนในฤดูร้อน เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ รวมถึงการเก็บรักษาอาหาร การทำขนมแช่เย็น ในปัจจุบันอิหร่าน อัฟกานิสถาน และทาจิกิสถาน คำว่า Yakhchal ยังคงใช้เพื่ออ้างถึงตู้เย็นสมัยใหม่ สิ่งประดิษฐ์อันยอดเยี่ยมนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ วิธีที่สังคมโบราณจัดการกับทะเลทราย และทำให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่อาศัยมากขึ้น ก่อนที่จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นเองครับ